สวัสดีทุกคนด้วยนะเรานี้กับ Sigma Lambda Channel ซึ่งวันนี้นะเราจะมา ดูความแตกต่างระหว่าง ตอนที่ 75 ในซีซั่น 25 กับในตอนที่ 75 แบบปกตินะทุกคนว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ เพราะว่าคุณบูมเนี่ยเขาได้เปลี่ยนหลายอย่างไปเลยนะ ในตอนที่ 75 นะ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะมาดูนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ โอเคไปเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือ Secret Scene ใน ของ 75 เลยนะทุกคนก็คืออันนี้นะทุกคนนี่ ซึ่ง POV ของเรานะก็คือพี่อีเกียนะทุกคนเขาก็ได้มองอยู่ในแท็บเล็ตนะ ซึ่งเป็น POV คนอื่น ซึ่งเขาก็ตายไปแล้วนะ นี่อีเกียนะทุกคน ถ้าใครไม่รู้นะว่า cameraman คนนี้คืออีเกีย เพราะว่าเราจะได้เห็นหมายเลข 1834 ซึ่ง ถ้าดูเอียงเอียง จะได้เห็นเขาว่าอีเกียนะทุกคน แค่ตัวอักษรมันคล้ายๆอีเกียนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เราโชว์ให้ดูแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะ อย่างแรกที่เปลี่ยนไปเลยนะ ก็คือห้องมันมืดขึ้นนะ เห็นได้ชัดเลยนะว่ามืดขึ้นอย่างมากนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟนะทุกคนเขาทำไฟสวยขึ้นนะ นี่เลยนะฉากนี้นะ คุณบูมใส่เข้ามาใหม่เลยนะ ซึ่งเป็นฉากที่ให้ดูนะว่า Toilet เนี่ยกำลังแอบอยู่หลังคอนเทนเนอร์นะ ซึ่งเขาก็ได้แอบกันอยู่นะ แล้วก็ Female Mutant เนี่ยก็ได้แอบอยู่ในนี้นะ ซึ่งไอ้เจ้า Skibidi Toilet ถ้าพวกเราสงสัยกันนะว่า มันมาจากไหนนะ ตอนนี้พวกเราก็จะได้รู้แล้วนะว่ามันแอบอยู่หลังคอนเทนเนอร์นะ แล้วก็จะได้ตัดมาในฉากเดิมเลยนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะที่ว่าเจ้าลูกของ Juggernaut แต่มีเปลี่ยนแค่ว่า cameraman คนข้างๆเนี่ยเขาปิดประตูนะทุกคน ซึ่งในตอนที่ 75 จริงๆอ่ะเขาจะไม่ได้ปิดประตูนี่นะทุกคน ไฟแสงสีเสียงเนี่ยก็ ที่คุณบูมเติมมาใหม่ก็สวยกว่านะ ในซีซั่น 25 นะ รถ Juggernaut อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าทุกคนดูแสงเด็ก ซึ่งมันสวยขึ้นเยอะเลยนะทุกคนเนี่ย ดูดิ ไฟแบบ แล้วฉากนี้เราก็จะได้เห็นด้วยนะว่าปืนของ POV หลุดไป แต่ว่าในตอนที่ 75 จริงๆอ่ะ เห็นได้ชัดเลยนะว่าเราจะไม่ได้เห็นฉากที่ POV ปืนหลุดแต่เห็นแค่ซากปืนไปแล้วนะ ซึ่งลูกของ Juggernaut ก็ไม่ได้พูดอะไรด้วยนะ แต่ว่าในซีซั่น 25 นะเขาก็ได้พูดบางอย่างนะ ซึ่งเขาก็ได้พูดคำว่า แกจะต้องตายตอนนี้แล้ว ซึ่งฉากนี้นะ เสียงกรี๊ดก็จะได้เบาลงนะ เพราะได้ระเบิดเหมือนเดิมเลยนะคน ซึ่งเราลืมบอกนะว่าเราจะได้เห็นหางของ Baby Juggernaut อะ เห็นชัดขึ้นนะ แล้วก็ทุกคนฉากนี้นะทุกคน ตอนที่เจ้า Juggernaut Baby Juggernaut มา มันปัด POV ไม่โดนนะ แต่ว่าในตอนที่ 75 เนี่ย โดนเต็มๆนะทุกคนบอกเลย แล้วก็ตอนนี้นะเขาก็จะได้ใช้แง่งๆมาเจาะหัวใช่ไหมแต่ว่าในซีซั่น 25 เนี่ยเขาจะได้ใช้มีดยักษ์นะ ซึ่งเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะ ซึ่งก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เขาก็ระเบิดนะ ซึ่งฉากนี้พวกเราก็จะได้เห็นชัดเลยนะ ว่าเป็นหู อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ซึ่งในฉากนี้เราจะไม่ได้เห็นมือของเจ้า Baby Juggernaut มันชูขึ้นนะ แต่ว่าเราไม่รู้ทำไมคุณบูมถึงฉากเนี้ยมันมีมืออะไรขึ้นมาด้วยนะ เห็นไหม หรือมันยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ว่าแบบแค่แบบบาดเจ็บนะทุกคน ซึ่งเราก็จะได้ยินเสียง Juggernaut มันบ่น Skibidi Skibidi อะไรของเขาอยู่นะทุกคน ซึ่งไอ้เจ้า Juggernaut เนี่ยมันก็ได้พูดนะว่า ฉันไม่เจอลูกของฉันในเรดาร์ ลูกอยู่ไหน ฉันเห็นแกผ่านกำแพงนะเนี่ยผ่านหลังคา แล้วก็ในฉากนี้เขาก็จะได้เปลี่ยนนะว่า Juggernaut เนี่ยมันโกรธนะ มันไม่ใช่แบบ my baby เหมือนเดิมนะ อันนี้โกรธทุบกำแพงแตกเลยนะทุกคน ซึ่งถามว่าทำไม Juggernaut มันไม่ตามมาไล่ฆ่าไอ้พวกนี้ต่อนะ เขาน่าจะเอาลูกของเขาไปรักษา ซึ่งฉากเนี้ยเราก็จะได้เห็นเก้าอี้นะ ซึ่งในตอนที่ 75 เราจะได้เห็นแค่เสี้ยววิเท่านั้นนะทุกคน ซึ่งอันนี้นะหน้าของ Female Mutant เนี่ยเขาก็จะได้มองไปแค่จุดจุดเดียวนะ แล้วก็ตกใจแล้วก็ระเบิดตู้มนะ แต่ว่าในซีซั่น 25 เนี่ยเขาได้อุ้ม POV ไปแล้วก็ขยิบตาให้หนึ่งทีนะ แล้วก็มองที่ POV แล้วก็ตาเขาก็ไม่ใช่สีเดิมด้วยนะ แล้ว Juggernaut ก็ได้ยิงนะ สงสัยยิงไม่แม่น แล้วก็ลืมบอกนะว่าเจ้า Female Mutant เขาก็จะพูดด้วยนะว่า ตามฉันมาถ้านายอยากรอด ก็เป็นบทพูดเสริมนะ ไม่ใช่แค่แบบไอ้แบบมิววิ่งนะไม่ใช่มิววิ่ง แบบจุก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  ชูชูแล้วก็ทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนนะเขาได้ทำให้หน้าจอของ POV เนี่ย มันร้าวนะ ให้มันสมจริงขึ้นนะว่าเขาตกลงมาจากที่สูงจริงหรือเปล่านะทุกคน นี่นะทุกคนหน้าจอของ POV ก็จะได้แตกไปนิดหน่อยนะ แต่ท้องฟ้าก็จะได้มืดขึ้นนะ นั่นแปลว่า Cameraman ก็น่าจะแบบขุดหลายนาทีเลย ซึ่งฉากนี้เราจะได้เห็น extra character นะ ก็คือเจ้า Garry's Mod นะ คุณแกรี่นะ แล้วก็ Scientist Cameraman ที่แขนขาด ไม่รู้ว่า Scientist หรือเปล่า เออใช่แหละ แล้วก็ Speaker Man นะ เสื้อดำนะ แล้วไฟก็ไหม้เยอะขึ้นด้วยนะ แล้วก็มี Astro ที่ทำลายบ้านทำลายเมืองอยู่นะ แล้วก็เก้าอี้ข้างหลังนั้นนี่ทุกคนเก้าอี้อีกแล้วนะ ก็ได้ยกนิ้วโป้งให้หนึ่งรอบแล้วก็จบ อันนี้ก็คือก่อนกับหลังนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะทุกคน ซึ่งก็แตกต่างมีแค่นี้นะทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างซีซั่น25 กับตอนที่ 75 นะ โอเคนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Sigma Lambda Channel สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย